วันนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูซึ่งเป็น3ราศีธาตุไฟประจำวันที่16กุมภาพันธ์จนถึงวันที่1มีนาคม2567ดวงชะตาของท่านณช่วงครึ่งเดือนหลังนี้จะเป็นอย่างไรและผมมีเลขมงคลที่จะมอบไปท่านถ้าพร้อมแล้วเรามาคอนเฟิร์มดวงชะตากันเลยดีกว่านะครับราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูเนี่ยในช่วงนี้มีดาวพฤหัสกับดาวเกตสัมพันธ์ดวงชะตาอย่างมากเลยทั้งทับแล้วก็ตีโกนถึงเลยนะครับพฤหัสเนี่ยเป็นดาวผู้หลักผู้ใหญ่เกตนั้นเป็นดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะนั้นช่วงนี้ถ้าคุณมูเตลูมันจะเฮงมันจะปังมากเพราะดาวพฤหัสนั้นเป็นดาวของการบำเพ็ญดาวของปัญญาเกตเป็นดาวของจิตวิญญาณเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ครับคุณจะฝันแม่นและที่สำคัญนะจะปากพระร่วงด้วยคือถ้าในช่วงนี้นะเกิดไปแช่งใครเกิดไปว่าใครมันจะเป็นไปตามปากเพราะฉะนั้นนะครับคุณอย่าได้แช่งตัวเองพูดจาถึงตัวเองไม่ดีบ้างล่ะทำไมฉันลำบากงี้โอ้ยฉันเป็นคนเลวชั่วทำไมโง่อย่างเงี้ยไม่ควรเลยแล้วไปด่าลูกด่าเต้าด่าบริวารนี่ห้ามเลยนะครับเพราะจะเป็นไปตามปากตรงเนี้ยระวังให้ดีเลยดวงคุณช่วงนี้หมั่นนั่งสมาธิหมั่นสวดมนต์จะเฮงจะปังมากๆเอาง่ายๆช่วงนี้เป็นจังหวะที่มูเตลูดีมากๆเลยแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองช่วยเหลือฝันก็แม่นด้วยและที่สำคัญในช่วงนี้ครับใครที่มีปัญหาในชีวิตคุณไปขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ไปปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่คุณจะประสบความสำเร็จผู้ใหญ่จะยื่นมือเข้ามาช่วยคุณในวินาทีสุดท้ายในช่วงนี้คุณมีเกณฑ์มีแพลนที่จะได้ไปต่างประเทศมีโอกาสชัดเจนมากๆเลยทีเดียวนะครับหรือถ้าไม่ได้ไปคุณจะได้สิ่งของต่างประเทศของแบรนด์เนมของที่ทำในต่างประเทศจะมีคนนำมาให้เพื่อนฝูงที่ไม่ได้เจอกันมานานจะมาหาคุณจะมาพบหรือโทรศัพท์ติดต่อมาอันนี้ปรากฏชัดเจนแล้วคุณเองมีเกณฑ์จะได้วัตถุมงคลจากงานบุญต่างๆนะครับเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมๆถ้าคุณมีพระพุทธรูปปางสมาธิหรือเป็นรูปพระนั่งสมาธิให้คุณดูเลขที่อยู่ในฐานใกล้ๆฐานหรือใกล้ๆรูปลักษณะนั้นจะนำช่วยคุณอันนี้ชัดเจนมากๆเลยนะครับอีกประการหนึ่งฮะต้องบอกว่าดาวจันทร์อยู่ในช่วงประมาณวันที่24เป็นวันที่คุณจะมีโชคในการเสี่ยงเพราะฉะนั้นครับถ้าเขียนเลขหรือดำริเลขหาเลขในช่วงนั้นจะมีเกณฑ์มีโชคมากๆเลยนะครับดวงชะตาคุณก็ต้องบอกว่าจะมีมิตรสหายเพื่อนฝูงนำโชคลาภมาให้อาจจะเป็นได้ว่าเขาโทรศัพท์มาเฮ้ยเธอเลขนี้ดีนะหรือเบอร์โทรศัพท์ที่เขาโทรมา2ตัวท้าย3ตัวท้ายจะนำโชคให้คุณอายุของเขาด้วยนะครับถ้ามีโทรเข้ามาเรื่องงานบุญหรือว่าคุยเกี่ยวเรื่องการเสี่ยงโชคหรือคุยกันเรื่องเกี่ยวเพศตรงข้ามตรงนี้คุณดูเบอร์โทรไว้จะนำโชคมาให้อย่างที่ผมบอกครับจะมีเพื่อนชักชวนคุณไปทานอาหารไปงานเลี้ยงหรือไปกินข้าวคุณจะได้รับสิ่งของที่คุณพึงพอใจแล้วในช่วงนี้ถ้าคุณรออะไรอยู่ไม่ว่าจะเป็นรอเงินก้อนอยู่สิ่งที่หวังสิ่งที่ปรารถนาโปรเจกต์งานให้รู้ไว้เลยครับว่าคุณจะได้รับข่าวดีจากที่ผ่านมามันอาจจะดูเหมือนโดนโลกเลื่อนแต่ต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีมากๆมีโอกาสที่คุณจะรับข่าวดีอย่างชัดเจนจะเป็นช่วงจังหวะครึ่งเดือนที่คุณจะรับความเมตตา จากผู้หลักผู้ใหญ่ และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณ คุณจะมีลาภคุณจะชนะการโต้เถียง ใครก็ตามที่มีปัญหาคุณตอนนี้เขาจะแพ้ภัยศัตรูของคุณจะมีอาการป่วย แต่ก็ไม่ได้บอกว่าป่วยหนักนะครับแต่มีอาการป่วยนี่คือศัตรูของคุณนะครับอีกจุดหนึ่งฮะคนโสดอยู่จะมีคนเข้ามาหาแต่จะเป็นคนที่มีรักซ้อนรักสามเศร้าหรือเขายังเคลียร์แฟนเก่าไม่ขาดนะครับคุณระวังจะเจอเรื่องรักสามเศร้าได้ตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับและให้ระมัดระวังบริวารหรือว่าเพศตรงข้ามจะนำความเดือดร้อนเรื่องเงินเรื่องทองมาให้คนโสดระวังจะโดนสแกมเมอร์ทักเข้ามาตามแอปพลิเคชันต่างๆมาพูดคุยเหมือนเป็นคนรักเหมือนเป็นเพื่อนของเพื่อนคุณและชักชวนคุณไปลงทุนว่าได้กำไรร่ำรวยเขามาแบบแนวจีบเราเลยนะฮะหรือแนวสนใจเราเลยแต่สุดท้ายระวังจะโดนหลอกลวงได้ตรงนี้ระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะครับถ้าคนที่มีคู่อยู่ระมัดระวังจะมีปากเสียงกับคู่ครองคนรักเรื่องของญาติพี่น้องเรื่องของเงินของทองระมัดระวังด้วยนะครับวิธีอันที่ง่ายที่สุดนะที่หมอกฤษณ์เตรียมตัวให้คุณแล้วนั่นก็คือกำไลกฤษคอนเฟิร์มของผมอันนี้นะครับปัญหาร้ายๆที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้ถ้าท่านใส่กำไลกฤษคอนเฟิร์มทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีไม่เป็นกังวลอะไรแน่นอนครับในช่วงนี้จะมีเหตุให้ไปค้างแรมไปต่างถิ่นแล้วก็ต้องไปค้างคืนอย่างต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างจังหวัดนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ดวงชะตาคุณต้องบอกว่าเป็นดวงชะตาที่ถือว่าดีมากๆในช่วงนี้จะมีเกณฑ์การซ่อมแซมบ้านแต่ให้ไปดูนิดนึงฮะตอนนี้เหมือนนาฬิกาที่บ้านจะตายเพราะฉะนั้นให้คุณไปดูเลยถ้าคุณเจอนาฬิกาเรือนไหนอาจจะจดเวลาที่นาฬิกามันตายกี่โมงกี่นาทีไปเสี่ยงโชคก็จะนำโชคให้คุณอย่างชัดเจนทีเดียวเลยนะครับสำหรับเลขมงคลท่านในช่วงนี้นะครับก็คือ 147 8 สลับกันให้ดีนะครับนั่นคือ 1 4 1 7 1 8 4 7 4 8 4 1 7 1 7 4 7 8 8 1 8 4 8 7 อย่างนี้นำโชคให้กับคุณครับ กำไรหนุนดวงชะตาของกฤษคอนเฟิร์มนะครับซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้ง 12 ราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมด 11 บท ซึ่งคาถา 11 บทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้าน หัวใจธาตุทั้ง 4 หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่างๆรวมทั้งสิ้น 11 บทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญท่านไหนที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลด้วยนะครับราคาวงละ 1,500 บาทค่าจะส่งฟรีทั่วประเทศครับสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 0859743945 ท่านสามารถสแกน QR code ที่ขึ้นที่หน้าจอนี้ได้เลยหรือ inbox ในข้อความไปได้เลยนะครับ